ไปคู่ต่อไปดีกว่าวันเสาร์โอ้โหคู่นี้น่าสนใจฟอเรสครับเจอกับซิตี้โอ้โหคู่นี้มันแน่นอนฟอเรสนะครับของชอนไดเองเนี่ย ล่าสุดก็เกือบจะมีแต้มกลับบ้านแล้วไปเจอกับฟูแล่มแต่ว่าฟูแล่มเขาในบ้านเขายังดีกว่า ชอนไดเองเนี่ยทำทีมกลับมาเก็บแต้ม10เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แค่3นัดและชนะถึง7 น่าสนใจตรงนี้นะครับส่วนซิตี้ของเป๊ปไม่ต้องห่วง
อืม
เริ่มกลับสู่ loop แล้ว
อืม
ชนะ7นัดติดครับพี่
อืม
ทีนี้มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างความพร้อมของฟากฝั่งฟอเรสเนี่ย ตอนแรกผมดูข่าวมาเนี่ยแมตต์เซลเนี่ยอาจจะ ต้องลุ้นนาทีสุดท้ายเพราะมีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่แมตต์ก่อนๆนะครับอาจจะลุ้นอีกทีส่วนแนวรับมูริโลมิเลนโควิชยังอยู่นะครับซาโวน่าเนี่ยโอ้โหเป็นแบ็คขวาที่ผมไม่รู้จักเลยแต่ลงมาแล้วเล่นดีนะครับและเล่นเรื่อยๆส่วนด้านกลางเอเลียนเนสันกับดักลาสลุยส์ตอนนี้ลงตัวเพราะว่าซังกาเร่ไปเล่นอาฟคอนนะครับ
อืม อืม
3ตัวรุกโอ้โหตอนนี้นี่ต้อง3ตัวนี้เลยพี่โอมริฮาจินสันคารามัสันโอดอยรวมถึงมอร์แกนกิฟส์ไว้หน้าเป้าอีกอร์เฮซุสอยู่ยาวเพราะว่าคริสวูดยังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยเอาจริงเขาก็น่าจะมีปัญหาแค่ตำแหน่งเดียวคือกองกลางที่โควาซิชกับโรดี้ที่มันไม่อยู่
อืม
แต่นอกนั้นเนี่ยที่ผมดูเนี่ยไอตัวที่ไปอย่างมามูสหรือไอนูรี่ไม่ได้มีผลในการจัดทัพ ตัวรุกให้เขาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฟิลโฟเดนเรยันแชร์กีครับแดนกลางนิโก้คอนเซเลสทีจานี่ไรเดอร์นะครับแบร์นาโดซิลวาแนวรับดีอาร์ตกวาดิโอโอไรรี่ นะครับมาดิอุสนูเนสดอนนารุมมาครับ ดูจาก line up ที่คาดการแล้วฟอเรสเละไม่เละครับ
อืม
เอาคำนี้ดีกว่า
ฟอเรสเนี่ยเวลาเล่นในบ้านดุดันนะ
ครับ
เดือดเลยหลายๆเกมแล้วเราเห็นเกมนี้น่าจะเดือดอีก
อืม
แมนซิตี้ไม่ใช่ว่าเหนือกว่าแล้วจะขย่มเขาง่ายนะ
อืม
ผมว่า แนวรุกเนี่ยคมจริงศักยภาพผู้เล่นดีกว่าแต่เกมมันจะตึงๆหน่อยเพราะฟอเรสจะสู้มาก
ครับ
สู้มือมาก
ครับ
ผมว่าด้วยคุณภาพของฮาลันด์โฟเดนแชกีอะ
อืม
ชนะได้ แต่ไม่ง่าย อืม
หืดหน่อย
ใช่เพราะเขาสู้อืม
เอาจริงผมก็มองคล้ายๆกันคือผมว่า วิธีของชอนไดในการเจอกับทีมซิตี้ที่เราเห็นตั้งแต่เขาทำทีมเล็กๆมาหลายๆทีมเขาใช้วิธีการ bomb
อืม
เขาคงไปต่อเกมแดนกลางสู้ไม่ได้หรอก ผมว่าเขาจะ bomb เข้าไปทีนี้อยู่ที่ว่าเขาจะ bomb แล้วใครจะเป็นตัวเก็บเพราะอีกอร์เฮซุสมันไม่ได้ตัวใหญ่
อืม
ดังนั้นเนี่ยอาจจะใช้วิธีการเปิดจากด้านข้างก็ได้
ใช่เพราะว่าหลังแมนซิตี้ก็มีหลุดมีรั่วเหมือนกัน
ประจำแล้วผมว่าด้วยความที่เขาใช้ระบบ
อืม
invert wing back เนี่ย ซ้ายขวามันจะลอย
อืม
โดยปกตินะครับผมมองว่าฟอเรสยันได้ประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายแพ้นะผมมองว่าแพ้แต่ว่าอาจจะมองเหมือนแม่งคือแพ้เฉือนๆซิตี้ตอนนี้ผมว่าไม่ได้คิดเรื่องยิงถล่มหรอก
อืม
คิดแค่ว่าเอา3แต้ม
อืม
พอจะถ้าเกิดชนะก่อนเล่นก่อนอาร์เซนอลเนี่ยแซงแล้วไปกดดันก่อน นะครับมองเหมือนกันครับว่าซิตี้น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่ากันนะครับไปต่ออีกหนึ่งทีมไปถึงคิวของพวกพี่ๆนะถึงเลยมาเร็วด้วยวันนี้ เจอกับบ๊วย บูฟครับ
อืม
ลิเวอร์พูลแน่นอนครับที่เรารู้กันอีซักนี่กระดูก fibula แตกหรือว่าจริงๆเขาเรียกกระดูกน่องเนาะมันเรียกว่า fibula
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะพักประมาณสักเดือน 2 เดือนโดยปกตินะครับก่อนจะกลับมาเรียกความฟิต
อืม
นอกนั้นที่ผมเห็นดูน่าจะมีฟริมปงอาจจะมีอาการบาดเจ็บยังไม่หายโซโบนี่ก็ลุ้นนะ ส่วนฝั่งของวูฟเองเนี่ยผมว่าขาดไอ้นะอักบาดูแนวหลังเนี่ยไปเล่นอัฟคอนด้วย
อืม
อาจจะมีปัญหาในแนวรับนะครับลิเวอร์พูลตามหน้าเสือออกมา back four เนี่ย น่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับฟริมปงตอนแรกผมมองว่าเจ็บนะแต่นี้อังกฤษเขาบอกว่าลงได้ก็ตามนี้นะฮะ แต่โคนาเต้ฟันไดแล้วก็เคอร์เคสเหมือนเดิมครับ แดนกลางสนใจตรงนี้ว่าตอนนี้พี่เม้งเขาเปลี่ยนด้วยการเอาดันแมคคาลิสเตอร์ไปเล่นตัวรุกแล้ว
อืม
แล้วเอาเคอร์ติสโจนมายืนคู่กับกาเวนเบิร์ชนะครับ
อืม
มีโฟเรนเวียสมีอันเนี้ยเขาบอกเฟเดริโกเคซ่าแต่ไม่ชัวร์นะ แต่หน้าเป้าจะเป็นอิกิติเก้แน่นอนนะครับ
อืม
ส่วนฝั่งของวูฟไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับจอร์เกนสแตลลาเซนหรือว่าจะเป็นไอ้พวกเฟโลเปสที่กลับมาได้อังเดชูอัลโกเมสนะครับแนวรับซานิโกโบเอโนลาดิสลาฟเครชีเยสันมอสเกราแล้วก็โอ้โหนี่เซอร์ไพรส์นะโจเซซากลับมา พี่เม้งมองไงถ้า line up นี้ วูฟมันเริ่มมีตัวเจ็บกลับมาแล้วจะดีขึ้นไหม
อืมให้นึกถึงวันที่เขาไปเยือนอาร์เซนอลอ่ะ
ครับ
อุดเต็มพิกัดเลยอ่ะ เล่นอาร์เซนอลเกือบเสมอเหมือนกันนะ
ครับ
แต่มายิงตอนท้ายอาร์เซนอลอ่ะผมว่ามันจะตึงๆแบบเนี้ยแต่คุณภาพนักบอลวูฟต้องบอกว่าโอ้โหไม่ดีจริงว่ะ ลิเวอร์พูลอยู่ในบ้านอาจจะยังอยู่ในช่วงอาร์เนสล็อตทดสอบแผนยังติดตั้งไม่เสร็จ
ครับ
แต่ผมว่าด้วยตัวคุณภาพนักบอลอย่างเวียสเอกิติเก้พวกเนี้ย
อืม
ก็เพียงพอที่จะชนะ
อืม
ชนะแบบไม่น่าเสียประตูด้วยนะ
คือไอ้เกมนี้มันอาจจะมี โซโบเนี่ยนอกจากมีอาการบาดเจ็บมาแล้วยังเหมือนจะติดโทษแบนนะเมื่อวานผมดูแฟนตาซีอยู่
อืม
แวบๆมันเป็นแบบใบสีแดงนะดูในแฟนตาซีไม่รู้จำไม่ได้นะ น่าจะประมาณนั้นด้วย ก็อาจจะขาดกำลังหลักตรงนี้ไปคนหนึ่ง
อืม
แต่ชนะได้นะผมว่านะ
ชนะได้
เนาะเพราะว่า
ทีแรกผมก็มองว่ามันน่าจะตึงๆแต่พอมาดูลงรายละเอียดตัวผู้เล่นวูฟแล้วโอ้โหไม่น่าว่ะ ไม่น่าจะเป็นเกมเนี้ยที่จะมาเซอร์ไพรส์อ่ะ
คือ ส่วนตัวผมอะสงสารอยู่คนเดียว จอร์เกนสตาลาเซนผมรู้สึกว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดี ถ้าอยู่ทีมที่มันขยับช่วย support เขาบ้างเนี่ยผมว่าเขายิงได้เหมือนเดิม
อืม
นะ
แมนยูซื้ออีกไหม
เอาไหมล่ะ เอาแต่ผมว่าไม่แน่นะผมนี่ผมคิดแบบแนวแบบขำๆนะพี่เม้งอันนี้คุยพี่เม้งนอกรอบนิดนึงว่า
<laughs>
คือมันมีมาริอุสซุนย่าแล้วถูกไหมแล้วไอ้ จอร์เกนสตาลาเซนเคยเล่นด้วยกันไงพี่
อืม
แล้วสมมติเราขายเซิร์กเซ่ไงหรือว่าปล่อยยืมอะ
อ๋อ
เราอาจจะไปยืมก่อนก็ได้
อืม
ครึ่งฤดูกาลหลังเล่นดีค่อยว่ากัน
พอไปสักพักหนึ่งเราก็ไปเอานูโน่มาคุมอ่า
ขอบใจนะฮะโปรตุกีส
<laughs> แล้ว ถ้านูโน่ไม่ผ่านเราก็ไปเอาวิตอร์เปเรล่ามา
เอามาอันนี้สูตรครบเลยนะ เอาล็อบเอ็ดเวิร์ดดีไหมล็อบเอ็ดเวิร์ด
<laughs> อืม
นี่เขาอุตส่าห์ทำมิดเดิลสเบอร์ดีนะครับแล้วก็ดึงมา
คือบางทีแมนยูนะโครงสร้างฟุตบอลเนี่ยมึงตัดสินใจเองเลือกโค้ชเลือกนักบอลไม่ได้ไม่ตรงสเปคเนี่ยมึงเลียนแบบเขาอื่นคนอื่นเขามั่งอืม
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะอ่ะก็คิดตรงกันผมว่าน่าจะถูกใจพวกพี่ๆเพราะว่าผมว่ามันลิเวอร์พูลเอาจริงไม่แพ้มา6-7 นัดคือเขาชนะมาเรื่อยๆด้วยนะเราแค่ไปดูว่าเขายิงไม่เยอะไง แต่จริงๆเขาก็ชนะเรื่อยๆนะ
อ่า
มองข้ามไม่ได้นะฮะทีนี้มาต่อที่เวสต์แฮมฟูลแลมดีกว่าอันนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์บางๆแล้วกัน เวสต์แฮมโหล่าสุด ผมเข้าใจนูโน่เลยนะไปเจอซิตี้ไม่รู้จะรับหน้าไหนอะ โดนกระทุ้งปุ้งปุ้งปุ้งหลับ นะครับ 3-0 ผลงานนี่ต้องบอกว่า5นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอ2แพ้3นะครับแล้วก็เกมนี้วันวิซาก้ากับมาลิกดียุปเนี่ยไปเล่นอาฟคอนจ้ะ
อืม
ส่วนฟูลแลมเองที่เปิดบ้านชนะฟอเรสต์มา 1-0 เนี่ยจริงๆเขาก็ขาดตัวหลักก็คือไอ้3ตัวไนจีเรียชุกวูเอเซ่มีไอ้อีโวบี้คาวินบาซี่นะครับแต่ว่าผมว่า
อืม
นัดที่แล้วเขาเห็นแล้วว่าเขาใช้ใครได้สภาพความพร้อมของทีมผู้เล่น11ตัวจริงก็จะออกมาประมาณนี้เวสต์แฮมก็จะมีแนวรับอย่างชองแคโตดีโบนะครับแม็กซ์คิวแมนแดนกลางเฟรดดี้พอสดาวรุ่งนี่ลงต่อเนื่องเลยนะครับเล่นร่วมกับฝั่งของมังกาซ่าแล้วก็มีมาดูเฟอร์นันเดสนะครับตัวรุกมีซัมเมอร์วิล ลูคัสปาเกต้าแล้วก็เยราร์ดเบอร์เวนนะครับหน้าเป้าที่ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่เจ็บก็ไม่ได้เรื่องนะฮะส่วนฟูลแลมเองยังนำทัพโดยราอูลฮิมิเนสนะครับมีฝั่งของเอมิลสมิธโรเควินที่น่าสนใจหลังๆเล่นดีนะครับแฮร์รี่วิลสันซาชาลูคิซันเดอร์เบอร์เก้แนวรับโยคิมแอนเดอร์สันกับไอ้เจ้ากูเวนกานะครับก็ถ้าดูสภาพอย่างนี้ผมว่าตัวผู้เล่นถือว่า ทางฝั่งของฟูลแลมดูดีกว่านิดๆครับพี่
อืมใช่ดูดีกว่า เวสต์แฮมเนี่ย พอแบ็กสองข้างไม่อยู่อะวันบิสซาก้าและดียุฟอะ
ครับ
มันเห็นนะว่ามันยวบไปเหมือนกัน
อืม
แต่ผมมองว่าเวสต์แฮมอยู่ในบ้านว่ะแล้วเจอฟูลแลมที่ไม่จริงๆคู่นี้มันใกล้ๆกันนะ
เวทใกล้ๆกัน
แต่ว่าอันดับมันคนละที่เท่านั้นเอง
ครับ
ผมว่าเวสต์แฮมมีแต้มนะอยู่ในบ้านเนี่ยมันต้องสู้แล้วล่ะ
อืม คือ
ไม่สู้ก็ตายอ่ะ
คืออย่างน้อยมีหนึ่งแต้มดีกว่าไม่มีอ่ะ
เผลอๆอาจจะชนะได้นะผมมองแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
เพราะฟูลแลมนอกบ้านก็ยังไว้ใจไม่ได้อืม
ครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมมองว่าผมชอบเกมรุกฟูลแลม
อืม
ผมว่าเขามีทีเด็ดจากเรื่องเตะอย่างแฮร์รี่วิลสัน
อืม
แล้วก็ประทับใจเควินหลังๆเหมือนปรับตัวได้แล้ว เริ่มกล้าลากกล้าเลี้ยงกล้าลุยนะครับผมมองว่าเกมนี้ฟูลแลมมีสิทธิ์จะบุกไปเบียดเพราะผมเชื่อว่าเวสต์แฮมเกมรุกมันขึ้นกับโบเว่นกับปาเกต้ามากเกินไป
อืม
อันนี้ในมุมผมนะ
คู่นี้แม่งสามหน้า
ใช่คือไม่ผิดหรอกเพราะว่าเราก็มองตามสิ่งที่เราคิดนะฮะ ไปต่ออีกคู่นึงครับอาร์เซนอลเจอกับไบรตันโอ้โห
อื ม
ผมคุยกับแฟนอาร์เซนอลหลายคนพี่เมงเขาบอกว่าทำไมดูซิตี้ทีมที่ไล่เรามาเนี่ยเขาชนะง่ายเหลือเกินทีมเราดูยากทุกนัดเลย นะครับซึ่งล่าสุดอาร์เซนอลเนี่ยผมจำได้ว่ามีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ย วันก่อนเห็นเจ็บอยู่แต่ว่าก็น่าจะผ่านความฟิตลงนัดนี้ได้นะครับแล้วก็ไอเกมคาราบาวคัพเนี่ยโอ้โหผมว่านักเตะล้าอยู่
อืม
นะแม้ว่ามันจะยิงจุดโทษเลยก็ตามแต่วันนั้นก็บี้กับพาเลจนสุดเหมือนกันนะครับส่วนไบรตันเองเนี่ยโอ้โหน่าผิดหวังเหมือนกันไปเสมอในบ้านกับซันเดอร์แลนด์มา 0-0 เกมนี้จะไม่มีแค่คาร์ลอสบาเลบาที่ไปเล่นอัฟคอน คนเดียวนะครับเบื้องต้นนะครับฝั่งของอาร์เซนอลเองเนี่ยแนวรับยังคงเป็นอินคาบิเย่กับซาลิบาไปก่อนครับเพราะว่าน่าจะจับลงตัวแล้วณช่วงนี้นะครับส่วนแดนกลางซูเวดี้เดคันไรส์นะครับแล้วก็ฝั่งโอเดกาดลงเล่นนะครับตัวรุกมีตอสซาโยเคเรสซาก้าส่วนฝั่งของทีมเยือนเองเนี่ยก็จะนำมาโดย จอร์นิโนรุตแตนะครับมีเวียงกรูด้ามินเตดิโอโกเมสอายารีเนี่ยต้องมาจับคู่กับแจ็คฮินเชลวูดที่ขยับเข้ามาเล่นเป็นกลางตัวรับนะครับอย่างที่เคยเล่นแบ็คขวามาก็เอาแมตต์วีเฟอร์ไปเล่นละแล้วก็มีชองพอลฟันเฮคเกอร์นะครับกับลูอิสดังค์แล้วก็ ทางด้านของแฟร์บูเคน อาร์เซนอลเกมนี้จะเจอความยากลำบากแบบไหนพี่ในการเล่นกับไบรตัน
คือถ้าดูเห็นชื่อไบรตันน่ะมันเหมือนจะยากนะแต่ผมดูไบรตันมาหลายนัดแล้วถ้าเล่นรับเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติอีกแม่งก็จะรวนๆเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องเดือด
ครับ
แล้วพอเดือดเมื่อไหร่เนี่ยก็เหมือนชวนทะเลาะอ่ะ คนละทีสองทีแต่ว่าถ้าเจอมวยหมัดหนักกว่าไบรตันก็โดนน็อก
ประจำ
ผมว่ามันน่าจะออกทรงนี้แหละ ผมว่าอาร์เซนอลจะชนะ ชนะแบบไม่เสียประตูมีโอกาสด้วย
ไอ้ยาคลีนชีทอ่ะ
เออเพราะว่าถ้าคุณเลือกเล่นตั้งรับนะก็โดนล่อเป้าเพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของไบรตันแต่ถ้าเลือกเดินหน้าเนี่ย
ก็มีสิทธิ์ดังโดน
เอาละทีเนี้ย
ซึ่งเอาผมถ้ามองแบบที่พี่เม้งบอกผมเสริมหน่อยแล้วกันผมมองว่ากองไบรตันอ่ะทั้งฟานิเคอร์กับลูอิสดังมันขาดความคล่องตัว ทีเนี้ยไปเจอพวกซาก้ามาดีเนลลี่ตอสซามาเนี่ย มีโอกาสจะโดนฉีกเนี่ย
ใช่มันจะมีจังหวะหลุดเนี่ย จังหวะแบบเตะปิ้นเตะหลุดส่งผิดอะไรเนี้ยไบรตันมันจะมีให้เห็น
ประจำ นะครับผมก็มองว่าทางด้านอาร์เซนอลน่าจะชนะได้แต่ว่า อาจจะไม่ได้ถล่มทลายแต่น่าจะชนะได้นะครับ ไปต่ออีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้ก็น่าจะสนุกเหมือนกันสีเสื้อในใกล้เคียงกันเลย เบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธผึ้งน้อยเปิดบ้าน ก็ ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอะไรนะครับอาจจะมีดังโกตาร่าฟรังก์อันเยกาที่ไปเล่นอัฟคอนนะครับส่วนบอร์นมัธเองเนี่ยผมสนใจไหมว่าไม่มีตัวตัดเกมอย่างไทเลอร์ดัมที่เจ็บครับพี่ ก็เบรนท์ฟอร์ดเองก็น่าจะมาตามทรงนี้นะครับอีกอร์ติอาโกมิเกลดัมสกาคีลุอิสพอตเตอร์นะครับเควินชาเดอร์จอร์แดนเนสันเยฮอยาโมยุกแนวรับก็เป็นนาธานคอลลินส์กับเซฟฟันเบิร์กเหมือนเดิมเคลเลอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนฟากฝั่งของบอร์นมัธเองเนี่ยก็จะมีฝั่ง ของเอวานิลสันมาคัสเทเวเนียเซมันโยกำลังกลับคืนฟอร์มและยิงมา2นัดติดแล้วนะครับมีไอ ฝั่งของเดวิดบรูคอเล็กซ์สกอตนะครับมีลุยส์คุกแนวรับก็ซาเนซี่กับเดียคิเต้แล้วก็ผู้รักษาประตูก็เป็น เปโตวิชนะครับ
คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่สามหน้าอีกแล้ว สูสีมากเลยอะ
<laughs> เอาจริงเดายากคู่นี้ใช้คำว่าเดายากเลย
แล้วเป็นทีมที่พร้อมจะได้และเสียประตูทั้งคู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นกับใครก็ต้องมีประตูนะส่วนใหญ่
ครับ แล้วก็พร้อมจะเสียเหมือนกัน
เออ ผมยังชอบบอลหมัดมากกว่านะ มันเป็นระบบระเบียบกองหน้าก็จบได้มีตัวอันตรายเซเมนโยเอวานิลซอน
ครับ
มันยังมีลุ้นอ่ะเบรนท์ฟอร์ดโอเคอ่ะระบบดีแข็งแรงมีลูกทุ่มไกลลูกตั้งเตะ
ครับ
เสมอไปแล้วกันคู่นี้เลือกไม่ถูก
โอ้โห คิดมาจากบ้านเหมือนกัน
เสมอแบบมีสกอร์
ผมก็คิดเหมือนกันว่าคู่นี้น่าจะลงเอาไว้ด้วยกันเสมอแล้วก็น่าจะมีสกอร์ทั้งคู่ เหมือนกันอันนี้คิดมาแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม
ตอนนี้อันดับมันใกล้เคียงวิธีการเล่นใกล้เคียงความสูสีมีสูง
อืม
เสมอไปแล้วกันนะครับคู่นี้ ไปต่ออีกหนึ่งคู่ดีกว่าคู่นี้ผมว่าน่าจะมันพี่มันอาจจะเป็นทีมเล็กหน่อย แต่อีกทีมนึงก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน
อืม
เบอร์ลี่เนี่ยล่าสุดมีบุกไปเสมอทางด้านของบอร์นมัดแบบเฮ้ยเสมอได้วะเพราะบอร์นมัดในบ้านมันคนดีไง
อ่า
เสมอได้นะครับแต่ว่าทางด้านของแม็กซิมเอสแตฟเนี่ยเกมนี้เนี่ยเจ็บ ไม่น่าลงเล่นได้ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยล่าสุดเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล 0-1 ผมว่าผลงานดีนะแพ้อาร์เซนอลแค่ 0-1 แล้วก็รูปเกมมีจะน็อกอาร์เซนอลอยู่เหมือนกัน
อืม
วันนั้นที่ดูนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นที่ออกมาน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ ฝั่งของเจ้าถิ่นเบอร์ลี่อาร์มันโดโบย่าน่าจะปักหลักเล่นร่วมกับเจดอนแอนโทนีนะครับมียาคอบบุลลาเซน แดนกลางมีโอโกชุกบูครับกับจอชคาเลนนะครับ มีทางด้านของปิเลสนะครับมีฝั่งคายวอลเกอร์ แล้วก็จอชโรลองนี่ตามเขานะครับโจโวรอล นะครับแล้วก็ทางด้านของเอ็กดาวนะครับยามาเอ็กดาวส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยโอ้โหมาตัวนี้กองหน้าทีเด็ดเลยเตโนแบรี่
อืม
ชาลีอัลคาลาสนะครับมีดไวท์แม็กนิลแจ็คกีลิชนะครับมีเจมส์การ์เนอร์มีอิโรบูนัม ไมเคิลคินทาคอฟสกี้เจคโอไบรอันแล้วก็มิโคเลนโกเหมือนเดิมแล้วก็ผู้รักษาประตูจอมเซฟจอร์แดนพิกฟอร์ด
อืม
ยังไงดีครับเบอร์ลี่จริงก็ผลงานดีพี่นัดที่แล้วเสมอกับบอร์นมัด
เบอร์ลี่จะสู้แน่นอนเพราะว่า
ในบ้าน
อยู่ท้ายตารางแล้วแต่ผมยังชอบเดวิดมอยส์มากกว่า
ความเก๋า
ความเป็นระบบแล้วก็นักบอลเอเวอร์ตันแม่ง character ดีมาก จะแพ้ชนะเสมอไม่รู้ สู้ยิบตา ผมว่าเล่นไปเล่นมาจะเข้าร่องเอเวอร์ตันนะ
เอาอีกแล้ว
เอเวอร์ตันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเบอร์ลี่มันจะมาแตะก็ไม่ได้แล้วอยู่ในบ้านต้องบุกแล้ว
มันเร่งบอลสวิตแน่นอน
เออผมว่ามันจะโดนเอเวอร์ตันดักสวนดักสวนเนี่ย
ครับ
เอเวอร์ตันมีแต้ม ชนะได้อืม
ผมก็มองว่าเอเวอร์ตันเองผมชอบตัวรุก
อืม
มีอากิลิชใช่ไหมมีชาลีคาลาสมันเป็นตัวแบบทะลุทะลวงได้ทั้งคู่ แล้วก็บอลจริงกองหน้าผมว่าไม่ได้ต่างกันหรอก <laughs> นะโบย่า กับเตโรแบรี่อันนี้แล้วแต่วัน
อืม
ก็มองว่าเอเวอร์ตันน่าจะเฉือนได้ผมว่าเผลอๆจะลูกเดียวจอด
กานาเกไหมยัง
ยังเล่นทีมชาติเล่นทีมชาติ
<laughs>
ยังเพิ่งผ่านนัดแรกไหมอัฟคอน
อ่า
แบบแวบเดี๋ยว2นัดรู้เรื่องพี่เดี๋ยวกลับแน่นอน <laughs> มันต้องมีตัวกลับแน่นอนแล้วทีมอ่ะมันจะมีแน่นอนนะฮะเอาแคเมรูนมาก่อนเลยไหม
แคเมรูน
เบอร์โมเอาไอวอรี่โค้ชนะโกดวัวเนี่ยเอามาเลย
ประตูเขาเหนียวไปได้ไกล
อุ้ย ไอ้รู้สึกชุดนี้อาจจะไม่ติดมั้งใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยไปเรียกกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกมีข่าวตอน
ตอนหลังไม่เอาแล้วใช่ไหม ขนาดหลังบ้านยังทะเลาะกันเองเลย
โค้ช มันจะไปรอดไหมเนี่ย
โค้ชบอกว่าไม่เอาแต่ประธานสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนบอกเอา
เอโต้อ่ะ
<laughs> ตอนแรกนะแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ผมว่าก็ต้องให้เขาเคารพโค้ชแหละ
อืม
ก็มองเหมือนกันนะครับเอเวอร์ตันดีกว่าเล็กๆจริงๆนะครับน่าจะชนะได้ มาถึงหนึ่งคู่ด้วยพี่เม้งคู่นี้ผมว่าสนุกสนุกแบบด้วยรูปเกมต่างๆมันดูสนุกก็คือเชลซี
อื
จะต้องเปิดบ้านเจออาร์เซนอลวิลล่าเชลซีเนี่ยตะกุกตะกักมาตลอดช่วงหลังนะแต่มาเจอวิลล่าที่ผมบอกมาต้นรายการคือ10นัดติดแล้วทุกรายการโคตรน่าสนใจเชลซีเนี่ยนัดที่แล้วเอาตัวรอดมาได้จากการบุกไปเสมอกับ
ม
นิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คมา 2-2 นะครับเกมนี้เนี่ย จะได้เอสเตวาลเลียมดีแลบหายกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ในบ้านตอนนี้ ถือว่ากำลังดีนะครับส่วนวิลล่าเองไม่ต้องพูดแล้วครับสรรพคุณคือ10นัดติดนั่นเองเชลซีเนี่ยณตอนนี้กองหน้าคงเป็นเจาเปโดไปแล้วนะครับเยมีลับก็คงต้องสำรองไปก่อนตัวรุกเริ่มลงตัวพาเมอร์เนโต้กานาโชนะครับแดนกลางเอนโซกับไกเซโดกลับมาคู่กันแล้ว
อืม
ปัญหาของเชลซีส่วนใหญ่ที่ผมได้ยินแฟนๆพูดก็คือคู่เซนเตอร์ที่มันสลับสับเปลี่ยนบ่อยนะ
อืม ใช่
คือตอนนี้ถ้าตามผังนี้ก็จะเป็นโตซินกับเวลลี่โฟฟาน่าครับ ซึ่งมันก็จับคู่ลงตัวแต่จริงๆมีตัวสอดแทรกคือมีชาโลบาด้วยเนี่ยอย่างที่ลงไปนะครับในขณะที่ฝั่งของวิลล่าผมว่า ปัญหาเดียวที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะกังวลก็คือคู่เซนเตอร์คือก่อนหน้าเปาตอเรสจะยืนคู่กับคอนซ่าใช่ไหมครับแต่ว่านัดล่าสุดก็ใช้ลินเดเลิฟยืนคู่กับคอนซ่าก็โอเค ส่วนแบ็กซ้ายขวาแคชมัตเซน แดนกลางโอนาน่ากามาร่าตัวรุกอย่างแม็กกินเตเลมันส์โรเจอร์สหรือว่าจะเป็นวัตกินพร้อมลงครับพี่ลืมอีกคนนึงไม่ได้เอมี่มาร์ติเนส
อืม
ยังไงดีเนี่ยเชลซีกระกุกตะกักมาตลอดเจอกับวิลล่าวิลล่าจะอยู่สถิติชนะรัวไหมครับ
อืมถ้าดูฟอร์มเนี่ยวิลล่าดีกว่าแต่เกมนี้อยู่ในบ้านเชลซีเวลาไม่ดีไม่ดีแล้วกลับมาเล่นในบ้านเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ชนะได้ทุกทีมนะ อืมผมว่าคือ เกมนี้เขาจะกลับมาชนะ
หยุดวิลล่าไหม10 นัดพอ
หยุด เก่งเกินไปละแล้วก็เชลซีเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยเดือดจริงอืม
จริงๆ
แต่ชนะแบบมันๆเลยอ่ะมีประตูสองฝั่งอ่ะอืม
โอ้โห พูดยากสกอร์รอสกอร์อยู่สิรู้นะเพื่อนๆรู้นะ ถ้าผมมองเชลซีผมว่าเชลซีเนี่ยมัน ลูปมันจะแปลกๆคือมันจะมีจังหวะที่มาเลสกาเขาจะจัดตัวเพี้ยนๆก่อนพอเพี้ยนๆปุ๊บ
<laughs>
2-3 นัดจะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วมันจะกลับมาคืนฟอร์ม
อืม
แต่ข้อดีของเชลซีณวันนี้ผมมองว่า เอาเป็นว่า3ตัวสามเหลี่ยมตรงกลางอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอนโซไกเซโดพาเมอร์พอกลับมายืน3คนผมว่ามันมีมิติ
อืม
และน่าจะดี เบียดเบียดกับวิลล่าแต่วิลล่าก็ดีนะ อ่ะแต่ผมเห็นทางเดียวกันกับพี่เม้ง มันถึงเวลาที่เชลซีจะต้องหยุดวิลล่าได้แล้ว
อืม
เฉือนชนะได้ แต่เสียประตูนะ ผมบอกเลยว่าเชลซีเสียประตูแน่นอน คล้ายๆกัน หลายคนบอกอยากให้ วิเคราะห์เชลซีเยอะๆ ผมเห็นแวบๆเขาถามมาเลสกาโดนแบนมีผลไหม
ตอนหลังมันมีผลน้อยแล้ว
เดี๋ยวนี้มันโทรคุยกัน
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันมีผลเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีผลแล้ว
ใช้วอลเนาะ เดี๋ยวนี้ใช้บลูทูธคุยกันก็ได้วอลคุยกันแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวนี้มันเอาโคลนนิ่งมานั่งแทนแล้ว
แล้วผมว่าจริงๆสมัยเนี้ย
ตัวปลอมมาอยู่บนอัฒจันทร์อยู่
อุ้ย ไม่ใช่ แล้วผมมองว่าพี่เม้งแบบคนผู้จัดการทีมพอขึ้นดูข้างบนผมว่าเหมือนคนดูบอลนั้นมันจะเห็นวิธีการวิ่งทีมตรงข้ามมากกว่า
<laughs> เออมันโหมีผลน้อยมันสามารถสั่งตรงนั้นได้เลยอ่ะอืม
พร้อมกันเนี่ย real time อ่ะเอ้ยเอ็งบอกไอ้นั่นวิ่งดิแค่นั้นเอง
อืม อืม
นะครับ ไม่น่ามีปัญหาไม่น่ามีปัญหานะครับ วิลล่าพอได้แล้วนะจะชนะต่อไปขนาดนี้ไม่ไหวนะ